มาพบกับสาวหน้ามนคนเมืองขอนแก่นกันค่ะ เธอคนนี้ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นทางการศึกษา เริ่มจากการสำเร็จการศึกษาปวช จากอาชีวศึกษาขอนแก่น ก่อนจะบุกเบิกเส้นทางสู่กรุงเทพ ด้วยทุนการศึกษาที่โรงเรียนเพาะช่าง จากผลการเรียนอันโดดเด่น เธอยังได้ทุนต่อเนื่อง ส่งเธอต่อยอดสู่ปริญญาตรี ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ในสาขาการออกแบบตกแต่งภายใน ตลอดเส้นทางการทำงาน เธอได้สั่งสมประสบการณ์และความรู้อย่างต่อเนื่อง มุ่งเรียนรู้และพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาจากหลากหลายองค์กร และนำมาประยุกต์ใช้ในงานออกแบบให้กับลูกค้าอย่างมืออาชีพ มีประสบการณ์ทำงานกับองค์กรใหญ่ๆ อย่างเช่นบริษัท Property Perfect จำกัด มหาชน โดยออกแบบบ้านตัวอย่างให้กับโครงการ Masterpiece และ Perfect Place หลายโครงการ และทำบ้านตัวอย่างปล่อยขายมาหลายหลัง นอกจากนี้เธอยังได้รับโอกาสเป็นหนึ่งในทีมงาน ในการสร้างภาพลักษณ์ให้กับคลินิกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยในสมัยนั้น ที่ไปที่ที่ไหนก็จะเห็นทั่วเมืองไทย ด้วยสโลแกนที่มีชื่อเสียง เพราะความสวยรอไม่ได้ ใช่แล้วค่ะ วุฒิศักดิ์คลินิกนั่นเอง ที่ได้ขยายกิจการจนเติบโตเป็นตำนานมาถึงปัจจุบัน ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่น เธอได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพของนักออกแบบรุ่นใหม่ที่เปี่ยมด้วยความคิดสร้างสรรค์และความทุ่มเทในวิชาชีพอย่างแท้จริง และต่อไปนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอินทีเรียสาวหน้ามน คุณเอจิราด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะค่ะ เอจิราพลหมอนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าเราอ่ะเป็นคนสไตล์ไหน เพราะการออกแบบตกแต่งบ้านเนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกถึงสไตล์ตัวเราได้นะคะ อาชีพของเอเนี่ยจะเป็นอาชีพนักออกแบบตกแต่งภายในค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมัณฑนากรนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานที่ผ่านมาของปีนี้นะคะ เสนอลูกค้าแล้วก็มีตกแต่งภายในให้กับลูกค้าค่ะส่วน แอล ซี ดี ของ A เนี่ยจะเป็นงานออกแบบตกแต่งภายในนะคะ บ้านเดี่ยวมูลค่า สิบ ล้านบาทขึ้นไปอะค่ะ ในสไตล์ modern luxury จุดแข็งของ A เนี่ยจะมีอยู่ สาม จุดด้วยกันคือไม่รื้อไม่ทุบ ไม่พังโครงสร้างของตัวบ้านเดิมของลูกค้านะคะทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยหมดความกังวลใจในเรื่องโครงสร้าง เรื่องการรับประกันโครงสร้างในส่วนที่ลูกค้าซื้อบ้านใหม่กับโครงการต่างๆค่ะ แล้วก็ข้อสองเนี่ยเมื่องานมีปัญหาหรือว่าหน้างานมีปัญหานะคะ ก็คือเอจะเข้าหน้างานเป็นคนตรวจงานเองโดยตรงเลย แล้วก็ตรวจบ่อยอาทิตย์ละ สองถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ โดยไม่ผ่านโฟร์แมนตัวประสานงานของโครงการค่ะ ข้อ สาม การทำงานของเอจิราเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชัดเจนซื่อตรง แล้วก็สื่อสารตรงไปตรงมากับลูกค้าค่ะ ลูกค้าเดิมเนี่ยกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง หรือแนะนำต่อนะคะ บอกต่อเรื่อยๆ Storytelling ของ A เนี่ยก็คือลูกค้านะคะ มีการโทรมาบอกว่าเนี่ยเขาซื้อบ้านใหม่เป็นของโครงการบางกอกบูรวาดลูกค้าเนี่ยไม่อยากทุบมีความกังวลใจ เพราะว่าการรับประกันตัวโครงสร้างของบ้านเนี่ยจะจบลงทันที เอเนี่ยก็ได้มีการปรับแบบตกแต่งภายในให้เขาอะนะคะ คราวนี้พอมีการปรับแบบเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าประทับใจ แล้วก็ ให้งานออกแบบตกแต่งมาด้วยปรากฏว่าของ A เนี่ยได้รับงาน สอง เด้งเลยค่ะ Looking for ของ A นะคะก็คือคุณหมอนะคะศัลยแพทย์นะคะโรงพยาบาลเอกชนนะคะที่เปิดคลินิกส่วนตัวในกรุงเทพมหานครค่ะ กลุ่มลูกค้าของ A จะมีหลักๆอยู่ สอง กลุ่ม ก็คือ บี ทู บี คือในส่วนของคลินิกเสริมความงามทันตกรรม อย่างเช่นคลินิกเสริมความงามก็อย่างวุฒิศักดิ์ My Wing Iconic ทองหล่อซอย แปด นะคะ แล้วก็ทันตกรรมก็จะเป็น Art International Dental นะคะ ตรงสี่แยกอโศกส่วนลูกค้า บี ทู ซี ก็จะเป็นกลุ่มบ้านโครงการต่างๆนะคะ ก็จะเป็นในกลุ่มของลูกค้าที่ซื้อบ้านเดี่ยวในโครงการนำทั่วไปอย่าง เอส ซี Asset บางกอกบุรวาน Masterpiece อะไรประมาณนี้ค่ะ Tourism ออกแบบบ้านตกแต่งภายในราคา สิบ ล้านบาทขึ้นไป มีการต่อเติมขยาย ปรับบ้านเก่าเป็นบ้านใหม่ อยากรื้อปรับเฟอร์นิเจอร์ อยากทำใหม่จัง อัดเวลาให้เอคุยกับลูกค้าเวลาไหน สะดวกเวลาไหน add ไลน์เอได้เลยค่ะ Conversation Starter นะคะ ได้ยินว่าลูกค้าหรือว่าเพื่อนเราอะค่ะอยากได้คนออกแบบหรือว่าคนตกแต่งบ้านอมองหาคนทำบ้านอยู่แนะนำได้เลยค่ะ บอกว่าเราอะรู้จักน้องคนหนึ่งอะนะคะที่ทำบ้านอยู่ แล้วก็รู้จักน้องที่เขาอะช่วยดูงานโครงสร้างให้ด้วย หมายถึงว่าไม่กระทบไม่รื้อโครงสร้างเดิมลดความกังวลใจในเรื่องนี้ ความเข้าใจผิดในอาชีพของนักออกแบบตกแต่งภายในนะคะ คือทุกคนอ่ะจะคิดว่า A เนี่ยเป็นสถาปนิกแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ค่ะ เราอ่ะเป็น interior ก็คือมัณฑนากรที่ดูแลภายในของอาคารนะคะเจ้าไหนก็เหมือนกันไม่เหมือนค่ะ เอเชื่อว่าความแตกต่างมันก็คือการแก้ปัญหาด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานอย่างโชกโชน ที่เราสั่งสมมาเนี่ยมันทำให้เราแก้ปัญหาให้ลูกค้าอย่างราบรื่น แล้วก็ไม่มีการสะดุดหรือว่าไม่มีการทิ้งงานกลางทางแน่นอนค่ะ คนไหนที่อยากจะ one to one หรือว่าคุยกับ A เพิ่มเติมนัดทำ one to one ได้นะคะ เกี่ยวกับธุรกิจของ A ค่ะขอบคุณค่ะ